ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ในไลฟ์สำคัญในช่วงเวลามงคลนะครับ วันนี้วันพืชมงคลนะครับ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งถือเป็นวันมงคลนะครับ ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญขององค์บุรพาจารย์พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งหลายท่านเข้าใจผิดว่าเป็นรูปเดียวกันกับองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระที่วัดป่าสุทธาวาส พนานิคมสกลนครจริงๆแล้วคนละรูปกันนะครับ แต่รูปนี้ก็ได้รับความศรัทธาอย่างกว้างขวางมากนี่คือองค์หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ องค์บุรพาจารย์วัดบ้านโนนเจริญอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่น หนึ่งร้อยสาม ปีอายุวัฒนะมั่นทัตโตนะครับ ซึ่งผมได้เลี่ยมกรอบพลาสติกไว้จริงๆผมไม่ชอบเลี่ยมกรอบพลาสติกเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ผมคิดว่าหายากแล้วก็มีรูปทรงที่สวยงามนะครับ ผิดจากเหรียญอื่นๆผมก็เลยเลี่ยมกรอบพลาสติกไว้แล้วก็ไม่สามารถเอามาขัดได้แต่เหรียญก็มีความเงาเข้มขลังและคมชัดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนี้ไฟที่ส่องกระทบนะครับทำให้ เอฟ ซี เห็นแสงไฟเล็กๆตรงด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ ครองจีวรนะครับ ลักษณะอยู่ในพระอารามนะครับ ครึ่งองค์ แล้วท่านหันหน้าไปทางเยื้องขวาของเหรียญนะครับ แล้วก็มีลายกนกขึ้นไปเป็นชั้นๆ เป็นคล้ายๆนะครับ ดอกไม้ด้วยนะครับ แล้วก็กลีบดอกไม้นะครับ และห่วงเปิดด้านบนนะ ห่วงเปิดด้านบนมีลายกนกขึ้นไปเชื่อมตัวห่วงนะครับจะได้ข้อความหลวงปู่มั่นทัตโตครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วผมฝากให้ Subscribe และก็ขยายงานพระเครื่องนะครับด้วยการส่งต่อไปให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ผมจะได้ทำเทคไลฟ์นี้ในช่วงเบรกนี้จากนี้ไปถึงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับ ก่อนที่จะปิดการ stream นะครับ ในไลฟ์นี้ขอบคุณ เอฟ ซี มากในการรับนะครับ และฝากช่วยแชร์ต่อไปให้เยอะๆ ฝากช่วยแชร์ต่อไปให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะได้ชมเหรียญด้านหลังว่าเป็นอย่างไรนะครับ พร้อมกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ เอฟ ซี ชมด้านหลังเหรียญเหรียญนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญตรงด้านบน เอฟ ซี เห็นด้านหน้าเหรียญที่มีอักขระยันต์อยู่เศียรหลวงพ่อนะครับครอบลงมาด้านล่างเหรียญเป็นยันลงล่างนะครับอ่ะพลิกไปชมด้านหลัง ประทับอักขระยันต์นะครับตรงแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วมียันประกอบอยู่ภายในแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็ด้านนอก จารึกข้อความอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับ วัดบ้านโนนเจริญอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบล ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับแล้วก็มีลายกนกซ้อนอยู่ด้านหลังอีก ชั้นหนึ่งนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้และผมฝากช่วยแชร์ต่อนะครับ แชร์ไปเยอะๆนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับเพื่อให้ได้ชื่นชม ความเข้มแข็งและบารมีองค์หลวงพ่อผ่านเหรียญสำคัญเหรียญนี้นะครับของท้องถิ่น ธานีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี อุบลราชธานีผมฝากช่วยแชร์ต่อและ เอฟ ซี ทั่วประเทศและทั่วโลกครับฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาเข้ามารับชมนะครับ ผมขออนุญาตปิด stream แล้วนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ